เสาที่สาม เสาที่สาม ตอม่อที่สาม โอ้น้ำเยอะใช่ว่าเสานี่ กินก๋วยเตี๋ยวผมก็ชอบน้ำนะ แต่คุยเรื่องก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม จ้องแห้งเหรอโอ้ เสาที่สาม
วิ่งวิ่งอ๋อ ตามตามหักหักหักแค่หักไปเอาเอาเอามานี่วะสายนี่ เออ
ไม่ได้ใส่
โอ้หาย
ผู้ใดขุดวะหลุมนี่ โอ้ย
เอียงเอียงเอียง
ยับยับเข้าไปทั้งพุ่นก่อน
อีก
หามองไม่เห็น
อีก เอาเอา เอา
เยี่ยง
เอาดึงใส่ก่อนวะ เอา
เอาหินก้อนใส่ก้อนนึง
ลองมาหา มาทางไหน ครับนี่ ตอนนี้เอียงมาทางนี้ปะแม่มามาทาง เอา เอาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียละก้อนก่อนเดี๋ยวมันจะหลายเกินไป ฮะ
มาแล้วมาดูมาดู
<laughs>
ถือท่อบ่
บอบอ มันเลยน้ำมันจะใส่
มาพูดมาพูดมาพูด เอาพูดเลยพี่มาพูดเลยเอาละ ดูว่า ดูว่ามากัน
เดี๋ยวก่อนลองมาก่อนลองก่อนเทียละน้อยเทียละน้อย
อ้าว บังเอานั่งยัดก็ดี หายโอ้เป๊ะเลยเหรอ จัดไป
อีหลีน่ะเจ็บ
เอาอ่ะ ได้แล้วบอกได้แล้วได้แล้ว
โอ้
เอาไปแบกเสาเอา
เอาเอา
เอาลูกไหนหรอ
ยกเสาใส่
แวนไหม
แหวนแหวนแหวน
ศูนย์